สวัสดีค่ะนี่ฮาวพบกันอีกแล้วนะคะกับหยางฟังเหล่าซือในวิชาภาษาจีนนะคะจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลนครเชียงใหม่นะคะสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 4 แล้วนะคะที่เราจะได้พบกันผ่านทางคลิปเป็นสื่อการสอนนะคะและมีใบงานฝากไปให้กับนักเรียนได้ทำด้วยนะคะซึ่งสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาเนี่ยยังไม่หมดไปนะคะเราจำเป็นที่ต้องมีการเรียนรู้เรียนหนังสืออยู่ที่บ้านก่อนนะคะแล้วเราซื้อก็จะทำคลิปสอนส่งไปให้กับเด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะพร้อมกับใบงานด้วยอย่าลืมตั้งใจทำใบงานกันนะคะเอาละค่ะในสัปดาห์นี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ถึงเรื่องของคำศัพท์ภาษาจีนเกี่ยวกับเชื้อไวรัสโคโรนาและการป้องกันตนเองนะคะเพื่อไม่ให้ติดเชื้อเอาละค่ะ คำศัพท์ภาษาจีนเกี่ยวกับเชื้อไวรัสโคโรนาไปเรียนรู้กันได้เลยค่ะ คำว่าไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่นะคะภาษาจีนออกเสียงว่าซินสิงกวงจ้วงปิ้งตูซินสิงกวนจ้วงปิ้งตูแปลว่าไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่นะคะซึ่งคำว่าไวรัสภาษาจีนเนี่ยออกเสียงว่าปิ้งตูปิ้งตูก็คือเชื้อไวรัสนั่นเองนะคะเชื้อไวรัสชนิดนี้เนี่ยมาจากเมืองอู่ฮั่น อู่ฮั่นเป็นเมืองหนึ่งในประเทศจีนนะคะเชื้อไวรัสชนิดนี้มีต้นกำเนิดมาจากเมืองอู่ฮั่นนะคะและได้ขยายแพร่เชื้อจากคนสู่คนนะคะคนที่ติดเชื้อโรคชนิดนี้เนี่ยจะมีอาการอะไรบ้างนะคะอาการแรกเลยก็คือฟาเชาฟาเชาก็คืออาการไข้ขึ้นนะคะตัวร้อนไข้ขึ้นก็คืออาการฟาเชานั่นเองนะคะต่อมาก็จะมีอาการน้ำมูกไหลน้ำมูกไหลภาษาจีนออกเสียงว่าหลิวปี้ที่หลิวปี้ที่นะคะก็คือน้ำมูกไหลนั่นเองนะคะต่อมาค่ะก็จะมีอาการเจ็บคอเจ็บคอก็คือโหหลงท่งโหหลงท่งก็คืออาการเจ็บคอนะคะต่อไปค่ะก็จะมีอาการฮัดจิ้วก็คืออาการจามนะคะอาการจามก็คือตาเพินที่ ตาเพินที่นะคะเป็นอาการจามนะคะต่อมาถ้ามีอาการที่ร้ายแรงอาการหนักก็จะลามไปถึงปอดนะคะก็จะมีอาการปอดบวมนะคะปอดบวมออกเสียงว่า เฟยเหยียนเฟยเหยียนก็คือการปอดบวมนะคะอันนี้เริ่มหนักมากเลยนะคะจะต้องถึงมือหมอแล้วถึงมือแพทย์นะคะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่อยากติดเชื้อโรคไวรัสโคโรนาก็คือเราจะต้องใส่หน้ากากอนามัยนะคะหน้ากากอนามัยภาษาจีนออกเสียงว่าโขเจ้า โขเจ้าก็คือหน้ากากอนามัยนะคะแต่ถ้าเราสวมใส่หน้ากากอนามัยให้เรียบร้อยก็ออกเสียงว่าใต้ช่างโขเจ้าใต้ช่างโขเจ้าก็คือสวมใส่หน้ากากอนามัยให้เรียบร้อยนะคะเอาละค่ะและสุดท้ายเลยก็คือการ洗手消毒洗手消毒นะคะก็คือการล้างมือฆ่าเชื้อโรคนะคะเพราะคำว่า洗手ก็คือล้างมือ消毒ก็คือเชื้อโรคนั่นเองนะคะ洗手消毒การล้างมือฆ่าเชื้อโรคนะคะเอาละค่ะเด็กๆเด็กๆได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาจีนไปแล้วนะคะเกี่ยวกับเรื่องของไวรัสโคโรนาที่มาจากเมืองอะไรนะคะและก็การป้องกันตนเองนะคะเราซื้ออยากจะให้เด็กๆเนี่ยได้ฝึกพูดภาษาจีนนะคะตอนที่อยู่ที่บ้านนี้และที่สำคัญเลยตั้งใจทำใบงานด้วยนะคะเอาละค่ะเอาไว้เราพบกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไปนะคะรักษาตัวนะคะป้องกันตัวเองให้ปลอดภัยแล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่นะคะ再见。